เจ้าบุญเงินเขาจะเอาเสื่องไว้ในขุนนะ
พี่ มาพี่ มาพี่ พี่ครับ เบิ่ง เบิ่งคุณ
โอ้ย สุดยอดเลย สุดยอดเลยจ้ะ
ทางกลางพี่ พี่ พี่ พี่
อุ้ย กิ้งกือกิน ขนาดเลย อุ้ย เอาช้อน เอาช้อน อย่าเขี่ยแฮง อย่าเขี่ยแฮง อุ้ย ใช่ ใช่ ใช่
อุ้ย พี่อีก
อ๋อ ดอกเห็ด พี่ ว่ามันลูกชิ้นเลย
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวโจนัสชาแนล มากับสาวสกลคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม มื้อนี้ก็เตรียมตัวสิออกไปหาเห็ดแล้วครับ ครับเนาะ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็เตรียมตัวสิพากันไปหาเห็ดครับ มื้อนี้จังได๋ก็เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวโจนัสนำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนนะสาวสกลเนาะ จังได๋ก็ไปลุ้นๆ มันๆ นำกันเลยครับ ไปครับ
ได้ครับ ยังบ่เตรียมพร้อมอยู่
จัดให้
สิตรวจบ่ กะยานะ
คนหลายแล้วมันบ่ทันเขา
แม่นจ้า เป็นจังหวะนะแม่เว้ย มันสิบาด นั่นนะ ไป เอา เอาเลยบ่าวโจนัส มือสาวสกลเคลียร์ใบตอง พี่ทางพี่
ติดยันเกาะ
ได้อีกบ่ เดี๋ยวให้เพิ่นเคลียร์ก่อนเด้อจ้ะ เอา บ่ต้องเร็วดอก ก็พอไปพอมานี่ล่ะ นั่น ถมเลยเด้อ ให้เพิ่นเคลียร์กันจ้า
ไปแบบนี้ทำแม่นแท้ครับ
เอาดีๆ
นี่ เห็นไหม
เด้ เนี่ย
เห็นบ่ ความงามมาดิ
ลงไปเนี่ย มันแห้งแฮงเนาะ เพิ่นขาดช่วงหลายมื้อแล้วเด้อจ้ะ นะ จะไปลุ้นไปหมานนำกันอีกจ้า
แตกดิ
อันนี้หม่องนึงมันแตกค่ะ
เห็นยัง
นี่ เออ นั่น นั่น
ใหญ่ตัวทวน
เบิ่งทางนี้บัดนี้ ใกล้บ่ได้เลย กล้องบ่โฟกัสเลยพี่น้องเอ้ย
เด็ด มันมีปุ๋ยเลยแต่ละหม่องเขาเคลียร์
แม่นจ้ะ แต่ว่าสิมาลักเอาสองคนกับบ่าวโจนัส แต่ว่ามาบ่ทันเพิ่นซ้ำ
มาวันนั้นมันดอกหน่อยเนาะ
จ้า
บ่ได้มาสามมื้อ
บ่แม่นบ่ได้กิน
ไป
ฝนตกมาสาดมาเนี่ยเนาะ
เขาไปหลีอยู่ได้ซ้ำ นะ เดี๋ยวกบกับ ปวดปวด
หอม หอมๆ เลย
แกงหก รอฝนตกก่อนเด้อพี่น้อง ที่ซักข้างงาโจด เอาเนี่ย
บ่ได้ลีลาเด้อพี่น้องเอ้ย
มันดอกเดียว
เคี้ยว
มันละดอก
มันแตกเนาะ ไปจ้ะ โอ้ย
ออกเนาะ
ใส่ใส่ แบบงามเลยพี่น้อง โอ้ย ใจเย็น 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 บ่แม่นว่ารีบก็รีบจนเกินไป เอาไป โลกิเลเลยเอ้ย
โอ้
ใส่ โอ้ย ใช้มือเดียวนี่นะ เออ เอ้ย สุดยอดเลยจ้ะ โอ้ย เข้าตากรรมการ ดอก ลองๆ นะ ดอก มีดอกเดียวนี่บ่
เด็ด เฮ้ย หน่อยนะ
ดอกไหนวะ
น้ำ เฮ้ย ถือเลย ขี้เก่าครับ
ดอกไม้ทุ่มไว้นี่เด้อ โอ้ นี่เด้ นี่เด้ ดอกหนึ่งฟังอยู่นี่
ไต่พายุ
โอ้ย เดี๋ยว
วงดอกเพิ่น
แบบยังงามเลยเนาะ อื้อหือ เก่าเพิ่นเนาะ
จ้ะ นี่ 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 เห็ดเผาะ นี่ นี่
ตัดดอก
ออกมา
นี่เด้ นี่เด้ เหียบเด้นี่
เห็นแล้ว พี่ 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 เข้าไปพี่ กลับมา เดี๋ยวบ่เห็นอีก นี่มันแตก
นี่ธรรมดาแล้วเว้ย
มันแตก
หาเห็ดเผาะมันบ่แม่นเห็ดหมู ก็เห็ด สิเห็ดสัตว์ซำใด
นี่ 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 นี่
เอาออกติละใหม่นี่ เออ น่ะเพิ่นมาเขี่ยใส่มือคน นี่แหละ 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 มันสิได้เทียงกัน อย่าเอามือนะ
จะได้เห็ดก่อน เฮ้ย เพีย เพีย เห็ดเผาะ ออกใหม่เลยทีนี้ นวลอ่อนนี่ นี่ นี่ ตาทุน
มาหันงามๆ ถ่ายก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ไปเก็บออกก่อน ดอกน้อย เอ้า ลองเบิ่ง เห็นอยู่
ลึกขนาดเนาะ
แม่น
สวนตังไปที่บ่ถึง
แม่นจ้ะ
พี่ พี่ดอกหนึ่ง
นั่นนะ ดอกหนึ่งอยู่นั่น เออ
โอ้ พี่ดอกหนึ่งซะสักคน
จ้ะ เอ้า เห็นบ่ มันสองดอกบ่
ดอกไว้เพิ่น
ฝนทิ้งช่วงแล้วเนาะ
แม่น เพิ่นก็สิให้เห็ดตึงหั้นนะ
แม่น บัดนี้มันบ่ตึงอะติ
นี่
เห็ดกระถางฝน มืด
ใช่ละ
อันนี้
ดอกน้อยแม่นบ่
เห็ดกระถางฝนพี่น้องเอ้ย กับฝนตกลงมานี่สิคักกว่านี้อยู่จ้ะ
ไปครับ
ไปจ้า
เย็นดิ เอาบ่ ให้เบิ่ง น่ะ ขาวจั๊วะ ว่าป่านี่มันบ่เป็นหมู่ใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
หมู่ละดอกสองดอกก็ครับ ไปครับ เอาจังไหนนี่ ลุ้นนำกันครับ นั่น แม่น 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 นั่น
ต้องเบิ่งดีๆ
มันแตก นี่
ต้องเบิ่งดีเนาะจ้ะ
แตกบ่ใหญ่ แตกน้อยๆ ครับ พอดีได้แกง โอ้
เอาเคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ไปเรื่อย อันนี้มันดูดู
พี่ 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 พี่เว้ย บ่ได้หาอันนี้บ่แม่น พี่ พี่
ก็สิบ่ค่อยอันนี้ปานใดเด้อจ้ะ เคียงเห็ดเผาะกับเห็ดดอกมันต่างกันเนาะ ก็สิซูมใกล้แน่ก็บ่ได้ เสียงคน ใช่
พี่ พี่ เหมือนตาทะลุเลยตอนนี้
ขอโทษขออภัยพ่อแม่เอฟซีทั้งหลายเด้อจ้ะ พี่ๆ น้องๆ
นี่
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษไว้ ณ ที่นี้เด้อจ้ะ
นี่ โอ้ย งามแฮงดอกนี่
อยากขึ้นภูเด้เนาะ
ฝนตกก็ขึ้นแถเลยภู ไปครับ
เอ้า ว่ามันบ่แม่น ลองเคลียร์เบิ่ง
ตัดไปครึ่งนึง
ตัดไปกันว่ามันบ่แม่น
ขนาดซ้อนภูเขา
ลองเคลียร์เบิ่ง
พี่น้อง นี่ จับแฮงมันก็แตกก็ได้นี่ มันต้องคอยจับ
แม่น
มันอ่อนแฮงเด้อครับ
อันนี้คือบ่เอาสันดอกของกิน เออ
ได้อยู่
ได้แล้วเนาะ อันน่ะ
นะ เทบ่าวโจนัสเคลียร์เร็วแล้วมันก็สิบาดเพิ่น คอยไปเนาะ
โอ้ย จ้ะ อุ้ย จ้ะ จ้ะ
เปิดไม้ใหม่
แน่
เปิดไว้แล้วเขาก็ เปิดไม้ได้ไว้เขาก็เอาก่อน อันหมู่เพิ่นไปเปิด อาจารย์สกลไปเปิดไม้ เปิดเห็นดอกน้อยมัน สามมื้อมาเอาเพิ่นว่า
มันแดดแฮง สาวสกลบ่เห็นเลยพี่น้อง
สามมื้อจะมาเอานะเฒ่า ฟังคุยกัน สามมื้อไปไปได้สาวสกล มันงูดุด เฮ้ย
เห็นบ่ล่ะพี่น้อง โอ้ย บ่เห็นปานใดเด้อ มุมกล้องบ่ล่ะ แต่สาวสกลเหลื่อมตาเนาะ
หมู่เดียวครับ
ใส่ ใส่ให้เบิ่งหน่อยเด้อ
จ้ะ เอาถ่ายเลย
สาวสกลบ่ค่อยเห็นหุ่งปานใดเด้อพี่น้อง โอ้ย
เสียง ให้พวกมันแต่ 11 ขวบ
อย่าเอามือนะ
นั่น
ก็ค่อยๆ ที่แหละ เอาเนี่ยหันตัวมันบาดหัน จะได้ไหม เอาไปใส่ตะกร้าล้างๆ เคลียร์ดีๆ ตัวก็เคลียร์ดีๆ นี่เด้ดอกนี้
พี่ พี่ พี่นะ เห็นบ่ มันอ่อนแฮงเลย
บ่แม่น เจ้าต้องเบาๆ มันบ่จำเป็นต้องกระแทกแฮง เข้าใจบ่ เออ หั่นเด้ อย่าเฮ็ดใส่ติ
ดินมันแข็ง
มีแต่ฮากไม้ไว้เนาะ อยู่เลิกคัก เห็นอยู่
เห็ดเผาะ ไป ฮากพริก ฮะ บังดีบ่ อ่อนแฮง นี่อยู่ในกอพริกพี่น้องเอ้ย นี่เป็นไง กัน
เมื่อวาน
อุ้ย อุ้ย ดอก บ่กล้าเอาช้อนเขี่ยแล้วย่านตับเพิ่น ขออนุญาตใส่มือเก็บเอาเด้อ เห็นบ่พี่น้อง ดินมันแข็ง ก็เอาช้อนเขี่ยมาขึ้นนำ ขออนุญาตใส่มือ ว้าย อันนี้มัน อุ้ย ถ้ามันแตก มันจะเปิดนะ เลยเขี่ยเอาเลยพี่น้อง นี่ครับ
เขาจะไว้ขนาด
นั่น มันต้องเอามือจิ้มเอา นะครับ พี่ครับทุกคน โอ้ย อ่อนแหละ ของจุดพูนเลยครับ ไป เห็นบ่ ว่าแต่ลงสอนไป อุ้ย นี่ พี่ครับทุกคน นี่ พี่ พี่ พี่
เก็บเอามันเบิดค่ะ นี่จ้ะ แม่นบ่
นี่ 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 เตะปึ๊บ อุ้ย
เดี๋ยวได้พี่น้อง เนาะ จังปูด้วยเนาะ
หาไปมา สองดอกนะ พี่ พี่
ใช่ ใช่
พี่ เห็นปะ นี่ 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 ไปครับ พี่ พี่น้อง อีหยังนี่ พี่ พี่ครับ พี่ เบิดพี่ เพาะทั้งนั้นครับนี่ เพาะทั้งนั้นครับ บ่ได้เบิดแค่นี้ครับ พี่ครับ มาพี่ครับทุกคน ถอยมา
โอ้ย เดี๋ยวดิ
ครับ พี่ครับทุกคน มาพี่ เดี๋ยวพาพี่น้องมายับมาพี่ พี่น้อง พี่ เห็ด
โอ้ กล้องก็บ่โฟกัสพี่น้อง
พี่ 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 พี่เห็ด เราสิเอาตัวมันแตกก่อน มันจั่งสิเคลียร์ครับ มันจั่งสิบ่ตัดหลาย นั่น
ต้องถ่ายไกลๆ จริงๆ จั่งสิได้ ซูมหลายบ่ได้เด้อพี่น้อง ภาพมัวเบิดเลย ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นเข้ามาเบิ่งแล้วก็เพิ่นแนะนำเนาะจ้ะ ว่ากล้องบ่โฟกัสหม่องนั้นหม่องนี้ ก็เฮาสิได้ฮู้ เฮาสิได้แก้ไขปรับปรุงเนาะจ้ะ เอา นั่น ขอบคุณทุกแรงกำลังแรงใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งรับชมคลิปเด้อจ้ะ อันใดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปจ้า
โอ้ยแม่ โอ้ย ครับพี่ นี่
ครับ ก็ค่อยโฟกัสมันได้เด้อพี่น้อง เห็นเขี่ยกระเด็นออกมานี่ข้างนอกนี่ดอก นั่นเนาะ เอา หาต่อกันอีกจ้ะ
ผู้แตก ผู้นู่นดอกใหญ่เนาะ คนนี้เนี่ยเนาะ พี่นะ พี่ พี่ หมดแล้วบ่ หมดแล้ว ดี ไป หมดแล้วครับ
จ้ะ
เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นมาแต่ตะการครับ เบิ่งอุปกรณ์เพิ่น พู้น เบิ่ง สิให้เบิ่งอุปกรณ์เขี่ยเห็ดเผาะเพิ่น ว้า เข้าท่า
นี่
นี่ นี่นะ เผาะเลยพุ่น เพิ่นเผาะเลย พู้นน่ะ ปานนี่กันแล้ววะ เบิ่งพู้น มือเสือพี่น้องนะเมื่อกี้
โอ้ย พี่น้องเบิ่ง
โอ้ย กองจากเพลง เปิดไปใหม่ให้ผมเนี่ย
นี่
โอ้ย ดอกนี่แฮงใหญ่ โอ้โธ่ เจ้าคือหมานแท้บัดนี้
มันเป็นนำแนวเขี่ยดิ
มันเป็นนำแนวเขี่ยบ่โอ้ย
นี่
แนวเขี่ยพัน
แล้วบ่เอาเด้อพี่น้อง เราให้บ่าวโจนัส
นี่
<laughs> เอิ้งพู้น เห็ดเผาะนี่ อุ้ย เอา เก็บ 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 โอ้ แต่ว่าดอกนี่ส่ำเหรียญ 10 พู้น โคตรหมานนี่ โอ้ย หล่อคัก ชื่อหยังเลยนี่
ชื่อวัด
วัดตะการเพิ่นว่าเห็ดเผาะออกครับ เออ เห็ดหยังก็ เห็ดปวกออก เพิ่นสิชวนบ่าวโจนัสไปหาอยู่เพิ่นว่า จะว่าพาเพิ่นหาเห็ดเผาะเดี๋ยวนี้ แลกกัน <laughs> อ่ะ ไปครับ มันๆ นำกันกับบ่าวโจนัสครับ เบิ่งเห็ด เบิ่งเห็ด พี่น้อง เห็ดเผาะนี่ นะ ดอกมัน
โจนัสเริ่มร่วนแล้วเด้อพี่น้อง
เฮ้ย
เต้นคนหลาย
พี่ โอ้ย ดอกเห็ดเผาะ ไปครับ เอ้า พี่น้อง เบิ่งดอกเห็ด อุ้ย โอ้ย โอ้ย ดอกเห็ด บ่แม่นเหรียญ 10 มันแม่นในหมากมี่ โอ้ พี่น้อง โอ้ย
เอาออกกันนะ
พอคือกันเนี่ยนี่
เอาจ้ะ
เจ้าบุญเงินเขาจะเอาเสื่องไว้ในขุนนะ
คนนี้ว่าครับ แต่มาพี่ซัดทุกคน พี่ มาพี่ มาพี่ พี่ครับ เบิ่ง เบิ่งคุณ
โอ้ย สุดยอดเลย สุดยอดเลยจ้ะ
ทางกลางพี่ พี่ พี่ พี่
อุ้ย กิ้งกือกิน ขนาดเลย อุ้ย เอาช้อน เอาช้อน อย่าเขี่ยแฮง อย่าเขี่ยแฮง อุ้ย ดอกเห็ด
ดอกเห็ด อุ้ย
ใส่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ใส่ ใส่ บ่ต้องเอามาใกล้
พูดนะ
อุ้ย ใส่ ใส่ ใส่
อุ้ย พี่อีก
ดอกเห็ด พี่ ว่ามันลูกชิ้นเลย
พี่ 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 พี่
ดอกเห็ดว่ามันลูกชิ้นเลยเนาะ สุดยอดเลยจ้ะ อุ้ย พี่ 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 นี่หม่องหางกิ้งกือนี่
เดี๋ยว
เอา เบิ่งอีก ใส่ โอ้ย
ปาด
อุ้ย ปาดเป็นปาดเลย ป้า พี่ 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 แตกอยู่ทางใต้พี่ นี่ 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 แม่นอยู่บ่นี่ มันแตก อู้ หล่นมือแล้วพี่น้อง หล่นมือแล้ว แม่นบ่ แม่นบ่ เอา
ไปครับ พี่น้องครับ บ่าวโจนัสออกมาจากป่าแล้วเด้อครับ ผลงานที่เฮาได้ครับมื้อนี้ โอ้ย ความงามเป็นภาษาสกุลเนาะ เต็มกระตาเนาะนะครับ วันนี้ก็จังได้ก็ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัสเด้อครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ ช่องยูทูบบ่าวโจนัสชาแนลครับ เพจเฟซบุ๊กบ่าวโจนัสชาแนลเนาะครับเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัสนำเด้อครับพี่น้องครับ จะให้บ่าวโจนัสพาเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกต่อไปเนาะ สำหรับมื้อนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ